เปิดโพสต์แอลลี่หลังได้ขึ้นบิลบอร์ดไทม์สแควร์นิวยอร์ก เรียกว่าเป็นเรื่องน่ายินดีสุดๆสำหรับแอลลี่ หรือ แอลลี่ อชิรญา นิติพล หลังเธอมีรูปขึ้นบิลบอร์ดขนาดใหญ่กลางไทม์สแควร์นิวยอร์ก ภายใต้แคมเปญ Equal Thailand ของ Spotify Equal หลังคัมแบ็กในรอบ สอง ปี โดยแอลลี่ได้โพสต์ขอบคุณที่เรียกเธอเข้าแคมเปญ พร้อมข้อความว่า เพลง Heartbeat เป็นเพลงแรกของแอลลี่ในฐานะนักแต่งเพลง เป็นความตั้งใจของแอลลี่ที่อยากจะตอบแทนการสนับสนุนของทุกๆคนที่ผ่านพัฒนาตนเองตลอด สอง ปีที่ผ่านมาหลังจากเดบิวต์นะคะ แล้วอย่าลืมเข้าไปฟังผลงานจากเสียงของผู้หญิงทั่วโลกแบบ Full Volume ได้ที่ Equal Playlist ด้วยนะคะ